สวัสดีนะคะครูพิมพ์ครูคณิตติดเกษตรนะคะ วันนี้ครูพิมพ์มานำเสนอวิธีการทำให้ดินนะคะเซตตัวเร็วขึ้นนะคะสำหรับใครที่อยากจะปลูกบ้านเหมือนกับครูพิมพ์นะคะงบไม่มีงบน้อยนะคะครูพิมพ์ใช้วิธีง่ายๆสไตล์ บ้านๆนะคะมาเพื่อที่จะทำให้ดินมันเซต เขาเรียกว่าเซตตัวเร็วขึ้นนะคะก็เดี๋ยวเราไปติดตามชมกันเลยค่ะ อยากมีบ้านหลังน้อยๆแล้ว ถมดินเตรียมไว้นานแล้วนะคะตอนนี้ก็ ปล่อยน้ำนะคะขุดหลุมปล่อยน้ำ ให้ดินมันแน่นเร็วขึ้นนะคะ นี่ ก็ ใช้วิธีแบบบ้านๆนี่แหละค่ะ ช่วยให้ดินมันแน่นเร็วขึ้นนะลดช่องว่างของดินนะให้น้ำพาไปว่าอย่างนั้นนะคะ นี่ก็ใช้จอบค่ะใช้แรง ลงแรงล้วนๆค่ะครูพิมพ์ไม่มีเครื่องทุ่นแรงนะ จอบนี่แหละค่ะขุดหลุมไปค่ะ เนี่ยขุดหลุมเป็นหลุมเป็นหลุมให้มันถี่ๆนิดนึงนะคะแล้วก็ ปล่อยน้ำลงนะ ก็ จะช่วยในเรื่องของการระบายน้ำลงดินได้เร็วขึ้น นะ นี่ค่ะก็ขุดเป็นหลุมเลยค่ะ เป็นหลุมเป็นบ่อเลย มีแต่คนมาถามว่าปลูกอะไรขุดหลุมปลูกอะไรเอ๊ะเราก็งงใจเราไม่ได้ปลูกอะไรนะคะแต่เราต้องการที่จะ ให้น้ำนะคะมันช่วย กระชับให้ดินมันแน่นขึ้นนะคะนี่ใช้วิธี บ้านๆพื้นๆเนี่ยแหละค่ะ ไม่ได้มีเครื่องจักรอะไร ก็ขุดหลุมแล้วก็ปล่อยน้ำเข้าเนี่ยปล่อยน้ำมันไหลไป นะคะ ค่อยๆทำทีละนิดทีละหน่อยค่ะทำตามกำลังของตัวเองนะคะไม่จำเป็นต้องไปตามใครนะคะ นี่นะคะ ครูพิมพ์ก็ถมคันขึ้นมาเป็นนบทำทำนบขึ้นมานะคะเวลาฝนตกก็จะได้กักเก็บน้ำอยู่ตรงนี้เลยนะคะนี่ ขุดบ่อขุดหลุมเลยนะคะ นี่เลยเตรียมปลูกบ้านค่ะเตรียมปลูกบ้านอยากมีบ้านแล้ว อยู่จันทร์มาสามสิบปียังไม่มีบ้านเป็นของตัวเอง นะไม่นานเกินรอค่ะไม่นานเกินรอ อ่าอันนี้ก็วิธีการทำให้ ดินนะคะดินมันเขาเรียกว่าอะไรมันเซ็ตตัวเร็วขึ้นนะทำให้ดินมันเซ็ตตัวเร็วขึ้นแบบวิธีง่ายๆสไตล์ครูพิมพ์นะคะ อ่า นี่ค่ะ ใช้วิธีแบบนี้เลยนะคะก็ถ้ายังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ